TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำการแก้ปัญหาเวลาที่เราบินแล้วน็อตยึดมอเตอร์ตัวนี้มันหลุดนะครับ มาดูกันครับ ปกติเนี่ยนะครับ เวลาที่เราบินไปเนี่ยตัว มอเตอร์เราเนี่ยจะมีตัวกากบาทเอาไว้ยึดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะไปยึดกับตัวแท่นยึด ซึ่งยึดเสร็จจะออกมาเป็นแบบนี้ เวลาที่บินไปเนี่ยตัวน็อตตัวนี้มันสามารถคลายตัวได้นะครับ จะลองแกะให้ดู เห็นไหมฮะตัวดำๆจะเป็นตัวดำๆแบบนี้นะครับ แล้วพอหลุดไปเนี่ยสมมติถ้าหลุดตัวที่หนึ่งเราก็ยังพอไม่รู้หรอกแต่ว่าพอเริ่มหลุด2ตัว นะมันจะคลอนน็อตก็จะค่อยๆคลายตัวแบบนี้นะครับก็จะค่อยๆคลายไป คลายไปพอคลายไปเสร็จเนี่ยเราจะเห็นว่าเริ่มหลวมแบบนี้ละเห็นไหม พอหลวมเนี่ยพอบินไปก็อาการก็จะไม่เสถียรเนี่ยเราก็เอ๊ะมันเป็นอะไร นะครับสุดท้ายเนี่ยก็จะหลุดไปเรื่อยๆแล้วไอ้ตัวมอเตอร์บางทีก็บินแซงเครื่องบินไปเลยนะครับเหมือนเวลาขับรถแล้วล้อหลังแซงล้อหน้าอันนี้ก็เป็นเคสเดียวกันวิธีการแก้ไขง่ายมากนะครับเราจะ เดียวกันวิธีการแก้ไขง่ายมากนะครับเราจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Creed Locker แต่จริง Loctite นะครับก็จะเป็นน้ำยากันคลายนะครับซึ่งจะมีอยู่2สีแล้วก็จะมีเบอร์เยอะแยะเลยนะครับแต่สีที่ให้เราจำเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินสีแดงเนี่ยนะครับถ้าใช้เนี่ยจะติดแล้วแกะออกยากมากๆจนถึงแทบจะไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเราจะใช้สีน้ำเงินกันนะครับในตัวสเปคเนี่ยถ้าเราไปหาในข้อมูลเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันสามารถยึดเอาไว้ได้ น้ำหนักเท่าไหร่ยึดได้มากแค่ไหนนะครับก็แล้วแต่ปกติเราก็เอาสีน้ำเงินเนี่ยเราใช้ได้นะครับแล้วหลักการยึดเนี่ยเราดูที่รูปนี้นะฮะเราเห็นตัวน็อตนี่ใช่ไหมฮะก็เป็นปลายเกลียวมาการหยอดเนี่ยนะครับให้หยอดตรงปลายเกลียวตัวนี้ก่อนแล้วเราค่อยไขตัวนี้เข้าไป ดังนั้น กรณีที่เป็นตัวนี้เห็นไหมครับตัวสั้นๆเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดู อันนี้ซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างเลยนะครับ ร้าน RC ก็จะมีเหมือนกันนะครับหลอดหนึ่งก็ไม่กี่บาทหลักสิบนะครับแพงๆก็มีเป็นหลักร้อยก็มีอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราจะใช้วิธีการแต้มลงไปตรงปลายนี่นะครับ ให้น้ำยาเขาวิ่งลงมาก่อนนะครับแล้วเราก็แต้มตรงปลายนะครับตรงปลายฮะแค่นี้พอ เนี่ยแล้วก็หมุนรอบ ตอนนี้นะครับที่หยอดลงไปเนี่ยก็จะเป็นการ หยอดตรงด้านปลายนะครับ รอบๆ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ทำการไขเข้าไปตามปกติเลยนะครับ เข้าไปในนี้ เราก็ทำให้ครบทั้ง4ตัวนะครับ 1 2 3 4 ทำครบ4ตัวแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งไว้สักประมาณ 5-6 นาที เราก็สามารถใช้งานได้ วิธีเอาออกนะครับ เราก็จะใช้ตัวไขควงเนี่ยไขออกแรงนิดนึงนะครับ มันจะเกลียวนี่พอดึงปุ๊บพอหลุดได้เนี่ยก็สามารถไขออกมา แล้วก็ทำการเปลี่ยนน็อตหรือจะทำอย่างอื่นต่อได้เลยง่ายๆนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ